สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่ใน d y i n g l i h e นะครับพาร์ทที่สองแล้วเย้เฮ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 เยเฮเยเฮเยเฮโอ้โหไอ้นั่นจากพาร์ทแรกมันก็ยังอยู่ที่เดิมโอ้ my god อย่างนี้ต้องไปจัดสนอยจัดสนอยจัดสนอยว่าไงครับว่าไงครับอืมยังรอดอีกเออโอ้โห หูแตกภารกิจวันนี้ของเราคือไปรับยาแอนติซินจากดรเซเรครับโอเคครับเราจะไปหาดตรเซเรวาอยู่ได้โอ้อยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวอ่าความรู้เก่าๆยังมีอยู่คือเราสามารถกระโดดลงรถได้นะครับมันจะช่วยสปอร์ตแบบเราไม่ตกจากที่สูงอย่า <Yeah. S 2> แบบตัวน่อย So dichab Michael Mai? Camden, are you there? Damn it. Uh so I'm supposed to get a vaccine? What? No, no. Suppressant. It's called Antizin. Suppresses the symptoms here, sit. Antizin postpones the inevitable. Best the G R E could do. Inevitable? So there's no cure? It's a variation of rabies. There's no cure right now, but you see, I've been running tests on both antiserum and infected tissue. A cure is possible, definitely possible. Oh shit! You really think you can figure it out? With Doctor Camden's help, yes. I think so. Uh, now, where did I put that injector? Who's Doctor Camden? A colleague trapped in Sector Zero, where the outbreak first well broke out. We've been collaborating via radio. Though we would have made more progress if the connection were better. Also, if my earlier experiments had borne fruit, I tried injecting recombined versions of the virus into chunks of meat and leaving them around the city, hoping some of the infected would eat them so I could observe and document the results. But they didn't? It uh, bore no fruit. โดนไล่ฉ so no right. so ันโดนไล่คือไอ้ที่ดรเซเลมมันฉีดให้เรานะครับมันเป็นยาระงับนะครับมันไม่ใช่ยารักษาหืมแย่ละ คือมันเป็นแค่ยาลัง,งับเฉยๆนะครับสุดท้ายมันก็เป็นติดเชื้ออยู่ดีให้ไปคุยกันน้ำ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 ประดีนน้ำน้ำใช่ไหม The other kind is filled with Antison. The GRE sends in a one way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with Antison keep getting raided by Rise's thugs, and without Antison, we're basically screwed. Rise and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two Antison drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop. What's my part here? Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps. That's your part. All right. What are these traps and how do I arm them? You'll see. I'll be talking you through it. Just remember without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with Antison, we are lost. Before you head out there, grab some คือมันบอกให้เราไปเออขอขอออกไปหน่อยได้ไหมอ๋อแตงกูขอบคุณที่เตือนนะโอเคครับคือมันบอกว่าเราต้องไปเตรียมกับดักให้เจ้าแบคเคนนะฮะภารกิจของแบคเคน เออคือผมตอนตอนนั้นแบบเราไปคุยกับเซเลสิสใช่ไหมก่อนที่จะเข้าไปคุยกันหนามมันมันขึ้นไว่มีสกิลพอยต์อ่ะขอดูหน่อยสิมันมันอับอะไรได้บ้างไหนดูสิอันนี้ทำรไารได้ศึกษาวิธีการประดิษฐ์สิ่งพื้นฐานที่สุดสําหรับการเอาชีวิตรอดเช่นการสะดอกกุญแจประทัดดาวกระจายธรรมดาและค็อกเทลระเบิดขวดอเอาสิครับค็อกเทลระเบิดขวดเยี่ยมคือเราสามารถ ผลิตกุญแจได้อะโอ้ก๊อดไปเราไปดีกว่าเดี๋ยวขอเช็คระยะทางระยะทางไม่ไกลมากโอ้โหจะได้ไม่ต้องตัดโอเคไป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 นี่ทำอะไรจูนครับจูนรถเ้ีตรียงกับดักให้เรียบร้อยดีดีดี อุ้ยมีคนโดนล้อมครับเออแต่ยุดฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนี้ใช่ไหมไปยิแล้วกันแ s สซ s ซินครีตเย้โอเคเราจะไปช่วยผู้รอดชีวิตนะครับไม่รู้ว่าเป็นใครเห็นเขาบอกว่ามันติดเ,เขาเรียกไงติดวงล้อมของซอมบี้ เราจะไปช่วยเขาวิทยของเย่เออโออเออโอ๊ยเจ็บนะฮุ้ยชุบชุบปีนครับปีนเออปีนปีนปีนฮูยมันดูอะไรจังวะปีนไปปีนข้ามไปโอ้อยู่แล้ว มาแล้วเออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้โยยังไงครับยังไงยังไงค้นของก่อนแป๊บเดี๋ยวที่นี่มีของอะไรไหมโอ้อมบี้เยอะมากครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีทิพายละเฮ้ยออื้หือ กำจัดซอมบี้ซอมบี้โอ้โหคือไม่ทันนะครับโอ้โหเขาโดนกัดคะแล้วก็ขังตัวเองไว้โอ้เราเสียผู้รอชีวิตไปครับเปิดสวิทแอ่เปิดสวิทไฟฟ้าเพื่อปิดล็อกเขตปลอดภัยไหนนี่ไงย่า โอ้โหนี่เราก็อยู่ในเขตปลอดภัยแล้วชิบหายไล้หเป็นยังไงบ้างเปิดไฟได้หรือยังเก<อ>ืเอบ้วขอเวลาชัา้นสักแป๊บหนึ่งหาสัญญาณดีๆเหมาะๆนี่เคร,เร,รนไรอ,อัน His name is Zara. Hello? Do you copy? Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge. Your stolen file still takes top priority, though, right? Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it. คืออะไรเนี่ยมีรถใกล้ๆอีกคันหนึ่งเดี๋ยวๆียเขาก็เนเขาเก็บของก่อน คือได้มาเยอะมากครับเออมีประทัดท่อน้ำเอ้ยเก็บไปดีกว่าโอ้เดี๋ยวคือต้องไปติดกับดักเพิ่มครับโอเคคือตะกี้ตอนที่เราติดต่อกับจีรีนะฮะโอ้ยดีเีปีกันตอนที่เราติดต่อกับจีรีนะฮะมันมันเหมือนแบบว่าเคนนี่พยายามแบบว่า บอกว่ารายงานอะรายงานให้เอจีลีฟังบอกว่านี่นะครับเป็นน,นักวิทยาศาสตร์แก <Yeah! S 2> มันต้องลงล่างอะดีๆๆๆต้องอยู่ข้างบนต้องอยู่ข้างบนปุ๊บเจ๋วจ้า เรียบร้อยแล้วบายกูไปก่อนละบายบายเจอคันเพื่อนโอ้ยโอ้โหกับดักมึงเอาเยอะจังเลยเดียวนะปีตรงนี้ได้ฮมันบอกให้เราไปเตรียมกับดักแสงไฟสำหรับภารกิจกลางคืนครับ กูต้องตามมาตอนกลางคืนเลยเห็นไอหนะ่ามันบอกว่าเกออยู่ตอนกลางคืนเหมือนเหมือนมึงฆ่าตัวตายอะ่ะเห็นเขาบอกว่าซอมมีิมันจะเก่งขึ้นใช่ไหมเออใช่กูทำทำไมอ่ะโอ้ยยังไม่ผุญชีวิตเลยอ่าอยู่ใกล้ๆนี่นองฮะว้าวอุย้ยมีของให้เก็บด้วยอุย้ยอะไรอะ่ะพลาสติกอุย้ยอะไรอะ่ะ ใช้คุณแจสะดอกก่อนเฮ้ยเอาว่าโอ้โหการสะดอกก่อนทำตัวอย่ากับเป็นโจรอาะดีอ่ะโอ้ยเด่ะโอ้ยไม่กดได้ประแจครับอ่าเตรียมกับดักไฟสำหรับภารกิจกลางคืนติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มครับเราต้องติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มโอเคได้เลยได้เลยรอแป๊บ มันก็ไกลเหมือนกันนะทำเป็นเล่นและมีพวกซอมบี้อยู่ข้างล่างโอเคมาเปิดเลยฝาคายชัดๆเอ้ยเกือบตกอืมไปไหนดีครับโอ,อมีตรงนูน้นใช่ไหม ตรงนี้ทำไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องปีนเสาก่อนเปิดเลยครับฝาคายเปิดเสาเรียบร้อยเปิดเสาเพิ่มเรียบร้อยครับนี่มนะมันให้เราไปทำโอ้โหหืมเกือบตายตองวิ่งผ่านซอมบี้ครับต้องวิ่งผ่านซอมบี้ มันตามเราไม่ทันดักโอ้เย่ย่ย่ขอปีนก่อนแล้วกันอ่านี่ไงเปิดเสาอีกเรียบร้อยครับเปิดครบเรียบร้อยงานแรกไฟดับทั้งเมืองเกิดอะไรขึ้นมะเนี่ยอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาฟังนะนี่สถา,านีรถไฟอ่ะคุณไปตรวจสอบดูสิใกล้ๆของคุณอะไรเนี่ยใช่ไหมมันอยู่ใกล้ของเรา มมน่อกินหนามมันบอกนะฮะมันบอกว่าสถานีมันอยู่ใกล้เร hey, really าต้องรีบแก้ไฟครับเอ็หนามบอกบอกมันมันทำอะไรไม่ได้เลยได้ดินี่ถึงแล้วนี่ไงโอ้โหคือแบบผมมาทีเฮ้ยของเหรอโหตัวฟรีอะไรอ่ะได้ท่อ อย่อะไรวะในร้องเปิดฮะเอเออ่อโอ้ยพี่ยักษ์พี่ยกัยกษ์อะไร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 โอ้โหมาดีมาดีมา โดดลบโดดหวดโดดลบหวดหวดโดดลบผมเป็นเซียนด,ดักโซนะดักโซนะมาดิมามาขออีกทีนึงบอกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้งชิบหายแล้วหืมโอ้ยโอ้ย,อย,อยมือดำมือดำเฮ้ยเราสามารถให้มันตีนี่ได้นี่หวาเอาดิเอาดิาดตีมา มึงตีอย่างงี้มันจะไม่โดนมันจะไม่โดนเออมาไอ้ยัยกษ์มึงเจอกูอยู่ไหนวะนี่อยู่งี้เลยยืนอย่างแอกยืนอย่างแอกเออยืนตีไม่โดนยืนอย่างแอกเออมานี่มาเดินมาตีไม่ถึงจะพายแล้วทางไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่นี่ผมก็ซ่อนไงเดยวเดยมมันมีอะไรอีกไหมอะอือมาโยก้แย่ครับแย่ครับต้องตรงออกล่ะเปิดประตูแบบดังๆังอืมมา ทีกีเสียงบักไม่มีเสียงด้วยเดเดเดเเราต้องไปทางไหนเนะี่ยหาที่พักที่หลบภัยก่อนจะมืดมันยังไม่มืดดิเกอแถวบ้านกูนี่ค่ำแล้วนะ่ะคนเยอะคนเยอะคนเยอะไม่ใช่คนดิเรียกวาย่าซอมบี้โอ้โอต้องเอาซะหน่อยต้องเอาซะหน่อยนี่อ่าเฮ้ยหลังรถนี้เปิดได้ปะเปิดได้เจออะไรฮะเครื่องใช้ภายในบ้าน โอ้เอามาทำอะไรุิยได้เราฟาร์มฟรีฮะจะบอกให้ว่าตอนนี้มันมืดใช่ไหมเฮ้ยตกใจหมดเลยเ้ยโอ้คำหยาบมาแล้วครับหนึ่งคำสำหรับเกมซอมบี้วันนี้ดี่นีนี่นีๆๆีนีนีคือหูยมันดึกแล้วว่า หมันอันตรายมากๆครับมันอันตรายค่ะไม่มีตังค่ะไปละค่ะโขาแย่เยสเยสโอ้โหโคตรแอสซัสซินคีดอะ่ะปึ๊บปีนโอ้เข้ามาในที่ปลอดภัยแบบสุดเท่สุดหล่อสุดเจ๋งอู้ชิด อฮ้ยน้ำเขียวน้ำเขียวนองน้ำเขียวไปไหนแล้วนอนไปไหนอฮ้ยน้ำเขียวสวัดีเป็หมอนี่เครนเครนเหรอฉันช่วยอะไรนะได้บ้างอ่ะผมเพิ่งเห็นซอบบี้ประหลาดอ่ะตัวประหลาดปกคลุมอ่ะมีแผลพุพองสีเขียวอ่ะฉันเกรงว่าข้อมูลจะไม่เพียงพอแต่เธอเห็นตัวก็บอกอีกทีนะ คือมีเอ็นเนมิใหม่อีกแล้วครับเอ็นมิเอ็นมิใหม่อีกแล้วเดี๋ยวเก็บของก่อนเลยคือได้ท่อมาเยอะมากอโอเคครับตื่นแล้วอะไรเนี่ยมีเรื่องร้ายที่เราต้องคุยกันขอเวลาฉันหน่อยอืมหูมันเหมือนแบบ จากซอมบี้เยอะๆโ้โหมาทีตกใจเราต้องไปคุยกับน้ำครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้ำโอโ้อน้ำเออตีกูไม่ได้หรอกตีกูไม่โดนโอ้โหการวิ่งระดับนี้ตีโดนได้ก็บ,บ้าแล้วโอเคครับเปิดเก็บสตอกก่อนแงน้อหอต้องเป๊ะต้องเปะเท่านั้นเอาดิมีอะไร ก็แฟเนี่ยวะโอ้ไหลวะไหลวะของไม่คุ้มเลยอุย้ยสังกะสีบาดหน้านะ่ะนี่ยิงกาบาทยานะยักเลยตัดหัวทิ้งเลยลนะนี่เรามาตึกสูงแล้วนะเนี่ยมัให้เราไปคุยกันน้ำหูดูพาทิตย์ที่ไม่เห็นพาทิตย์นี่มันคือแสงเช้าที่รู้สึกว่าไม่สดใสเอาซะเลย First of all, you did great out there. From now on, if you need something, come see me. And to start with, use a UV flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it? Got it? Perfect now for the bad news despite your efforts Brecken's mission failed oh, shit is he okay he's alive but you need to get back to the tower Jay called all the scouts in and that means you oh okay <laughs> ภารกิจของไอ้เบเคนเราก็หล่มเหลวนะฮะถึงเราจะพยายามก็ตามอย่างที่ไอ้หนามมันบอกโอเคเดี๋ยวผมขออัพสกิลก่อนอุยเราได้อย่างละอันเลยอ่ะอันนี้สามารถทำอะไรได้บ้างกระเป๋าสะพายหลังศึกษาวิธีการใช้พื้นที่ในกระเป๋า อย่างมีค่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นรับช่องเสียบใหม่สี่ช่องสำหรับพุพระอาวุธไม่ต้องขีดอันนี้อะไรอ่ะหลบหลีกการโจมตีเฮ้ยแดดได้เดโอ้โหเอาเลยเอาเลยพลังครับพลังการโจมตีมีอันเดียวเฮ้ยเราแดดได้ใช่ไหม เฮ้ยได้ได้โอ้โหแจ๋วแล้วมาดิจะอาใหญ่อาเล็กมาหมดเฮ้ยเดยเดไอ้ซอมบี้นี่มันอะไรกันคราเร์โอเคครับ เค okay. นี่มันก็รายงานทุกทุกอย่างเลยนะแบบคือตัวละครของเรามันได้เป็นนกสองหัวไงอโอ้คนข้างที่จะไม่ชอบเลยมันแย่อย่างมากโอเคครับสำหรับวันนี้พาร์ทสองขอจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อกันใหม่พาร์ทสามสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน,นครับสวัสดีครับ chân lời.